ฉีด PRP ทำให้เกิดการแพ้ได้ไหมนะครับ บางคนนะแบบบอกว่าฉีด PRP ไม่แพ้หรอก เพราะว่ามันได้จากเลือดเราเอง ดังนั้นแบบไม่มีโอกาสที่จะแพ้ได้เลยนะ ใครจะแพ้เลือดของตัวเองเป็นไปไม่ได้เนาะ เออทีนี้เราต้องมารู้ก่อนนะครับว่า PRP คืออะไรเนาะ PRP เนี่ยเป็นการเอาเลือดของเราเองนี่แหละเออดูดมาแล้วก็เอามาปั่นใช่ไหมครับนะ แต่ว่าก่อนที่จะปั่นนะเราจะต้องใส่สารป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับนะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปปั่นใช่ไหมพอปั่นเสร็จมันก็แยกชั้นแล้วก็เอาไอ้น้ำใสๆเนี่ยมาฉีดหน้าเรานะ ฉีดแล้วหน้าเป็นยังไงหน้าขาวใสรูขุมขนตื้นขึ้นนะรูขุมขนเล็กลงนะรูมสิวตื้นขึ้นนะครับบางคนเอามาฉีดผมผมก็ดกขึ้น ไปฉีดในข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อม มันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเห็นไหมที่บอกบอกข้างต้นเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเอาไปปั่นเราผสมอะไร เราผสมสารต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันเป็นเลือดเราอย่างเดียวไหม ไม่ใช่ใช่ไหม มันมีสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เอาไปฉีดแล้วน่ะบางคนมันก็แพ้ มันก็แพ้ตัวนี้แหละสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าฉีด PRP มีโอกาสแพ้ได้ไหม ก็มีโอกาสแพ้ได้นะครับ แพ้อะไรอีแพ้อีสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดนี่แหละครับนะ แล้วก็เวลาฉีด PRP น่ะไม่ใช่ว่าจิ้ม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 อย่างเดียวนะจ๊ะ มันต้องมีความรู้ด้วยนะว่าตรงไหนมีเส้นเลือดดำมีเส้นเลือดแดง จุดไหนอันตรายจุดไหนปลอดภัยต้องจิ้มลึกจิ้มตื้นแค่ไหนนะครับนะอืมเพราะว่ามันมีรายงานเคสตาบอดตอนนี้สี่เคสแล้วนะครับนะ ก็หวังว่าคงจะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนรู้ด้วย ถ้าอยากให้เพื่อนรู้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้เพื่อนรู้ก็ไม่ต้องแชร์นะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ